เมื่อวานนี้มีอะไรบ้างที่โรงเรียนกิจกรรมมีมีอะไรแปลก
มีอยู่
ๆนะ
ยังไม่เข้าใจตรงนี้อยู่
อ้าวต้องให้พี่ลินสอนแล้วล่ะพี่ลินขาช่วยสอนน้องที
ขอได้ไหมอ่ะสมุดเล่มนั้นอ่ะน่าอยากจัง
อันนี้ก็ขอ อันนี้ก็ขอ
ก็มันน่าอยาก มันจีตมปู
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายวันนี้มาดูแอบดูไอรินกับมากกี้ <laughs> วันหยุดโรงเรียนวันแรกของปีใหม่ดูซิว่ากิจกรรมของเช้าวันนี้ใครทำอะไรกันบ้างอ่ะเดี๋ยวมาแอบดูของมากกี้ก่อนมากกี้ทำอะไรคะลูกคะ
อ่านหนังสือเพราะใกล้สอบแล้ว
เอาเหรอคุณครูบอกสอบเมื่อไหร่เอ่ยบอกไหมได้บอกกำหนดวันเนี่ย
บอกแค่ว่าอาทิตย์แรกให้เตรียมตัวต่อไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็สอบแล้ว
อ๋อหนูก็เลยต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบก่อนใช่ไหมคะอะไรเดี๋ยวมาดูของพี่อลินสิคะลูกพี่ลินขา
ครับ
เช้าแรกของวันนี้หนูทำอะไรคะลูกขา
กระดาษจ้า
พับกระดาษจ้าเหรอคะลูกอืมอุ๊พี่ลินแม่แอบเห็นการ์ดอะไรข้างหน้าลูกน่ะ
อืม
อันนี้คืออะไร
การ์ด การ์ดที่หนูไปประกวดได้ที่หนึ่งด้วย
เหรอ เอาเหรอไหนอธิบายหน่อยว่าวิธี
อันนี้เป็นการ์ดคริสต์มาสค่ะ
อ่าฮะแล้ว
เปิดออกมาเป็น pop-up
pop-up
ไอ้ที่เสียเงินก็คือเขาเขียนดาวด้วยปากกาหนูรู้สึกว่ามันไม่สวยก็คือปากกาก็คือดาวให้คะแนนนะคะ
อ๋อเหรอคะลูก
เนี่ยหนูไม่สวยหนูก็เลยเอาปากกาเมจิก
อาคะแนนนี้คือได้จากไหนกับใครบ้างคะลูกคะ
ได้จากป สี่ ป ห้าชั้นหนูอะป ห้า
อ๋อน้องปสี่เพื่อนปห้าแล้วก็พี่ปหก
แล้วก็ป หก น้องปสี่พี่ปห้า พี่ปหกหนูได้
อ๋อ โหวตมาว้าวไหนขอดูหน่อยสิ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนนอีกแค่แต้มเดียวทำไมไม่ร้อยสามสิบหนูก็มี
ป๊า ด <laughs> แล้ว
แต้มเดียว
เหรอลูกอ่ะแล้วนี่อันนี้คือเขาให้เขาให้แล้วมีเอ่อประกวดกับกับวิชาอะไรคะลูกคะ
อันนี้ภาษาอังกฤษค่ะเป็น
อ๋อภาษาอังกฤษของ
ของ ไอ ซี เป็นคริสต์มาส
ไอซี Teacher Christy ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อืมเป็นคริสต์มาสแล้ว teacher ให้รางวัลไหมคะ
teacher ให้ห้าสิบบาท
อู้ได้รางวัลตั้งห้าสิบบาทนี่
รู้ไหมทำไมหนูทำการ์ดอันนี้ขึ้นมา
ทำไมคะลูก
หวังเงิน หวังเงินที่สองได้ยี่สิบที่สามได้สิบบาท
อ่าฮะ อ๋อที่เหรอแล้วหนูได้ได้ได้ห้าสิบบาทมาด้วย
ห้าสิบบาท
เหรอคะแล้วยังไงต่ออันไหนเล่าให้แม่ฟังซิเมื่อวานนี้อ่าเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะเมื่อวานนี้หนูเล่าให้แม่ฟังแล้วเหตุการณ์เป็นยังไงต่อนะที่ว่าห้าสิบบาทนั่นคือ teacher ให้ตังมาเป็นแบงค์อะไร
แบงแบงให้หกสิบบาท teacher ให้ทอน
นะคะ
teacher สิบบาท
แล้วหนูเข้าใจว่า
ที่ เข้าใจว่าตัวเองไม่มีเหรียญก็เลยไปแบบขอแลกหน่อยขอแลกหน่อย
ขอแลกอ๋อขอแลกเพื่อนเพื่อจะมาทอน teacher สิบบาทเอ็นดูโอเคค่ะอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลิงก็
ทอน teacher
ตอนนี้หัดพับอยู่ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นกิจกรรม ที่พี่อลินชอบ ส่วนของคุณน้องมักกี้ก็คือ <laughs> คุณน้องทำตาเหล่ อ๋อ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เป็นวันเกิด วันนี้วันที่สามสิบ ธันวา แต่เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของมักกี
เด็กหญิงมาริสา
้ เด็กหญิงมาริสา เมื่อวานนี้มีอะไรบ้างที่โรงเรียนกิจกรรม มี มี อะไรแปลก
มี
ๆนะ
สามอย่าง
อะไรบ้างคะลูก
ตอนไปโรงเรียนน้ำมวยเดินมาบอกว่ามาที่สามีคนเอาของมาให้บนโต๊ะก็เดินไปดู
เหรอ
ไม่ทำ
โต๊ะเรียนหนูเหรอ
ก็เรียน
อ๋อ เหรอคะ คืออะไรคะลูกคะ
เขียนหน้าปกว่าขอให้แกมีความสุขก็เลยเปิดดูก็มันเป็นของขวัญ
ของขวัญจาก
ข้าวหอม
ข้าวหอมคือใคร
เพื่อนใหม่
โอ้ เพื่อนใหม่ เอาของมาให้ ได้ของขวัญเยอะไหมลูก
ได้หลายอย่างอยู่ได้แท็กตูแท็กตู
แท็กทูด้วย โอ้ แท็กแท็กทูด้วย อ่า แล้วแล้วข้าวหอมแล้วใครอีก
เพื่อนพี่ลิน
เพื่อนพี่ไอรีน
คนนึงเอาปากกาลบได้มาให้
ใครคะลูกที่ให้ลูกมา
พี่แปน
โอ้ พี่แปน ปากกาลบได้เหรอเหรอ อ๋อ รักแล้ว
ก็อบอุ่นเดินมาที่บ้านเลย
โอ้ แล้วก็อบอุ่นด้วย อันนี้เพื่อนหนู
เอากระติกน้ำมาให้
เอากระติกน้ำมาให้
อยากเอาให้
อืม โอเค เดี๋ยวเอาปากกาลบได้มาดูด้วยสิลูกว่าพี่แปนให้หนูเป็นแบบไหน
นี้
โอ้โห เป็นแบบนี้ ว้าว เมื่อกี้ใช้งานแล้วด้วย
อะไร
อืม แล้วของพี่แปนล่ะคะลูก พี่แปนให้อะไรลูกมานะ เอากระเป๋า เอาดูกระเป๋าก่อน อืม ดูกระเป๋า
เป็นของแบบผู้ชาย
อ๋อเหรอ โอ้ พี่แปนให้โอ ปากกาลบได้หมด เราต้องใช้อยู่แล้ว ใช่ไหมลูก อืม ดีจัง แล้วก็ เมื่อวานนี้ของขวัญพิสุดสุดพิเศษอีกอันหนึ่งจากนางฟ้าแม่ทูนหัวเราคือ ไอติมจากแม่จีบใช่ไหมคะลูก อร่อยไหมคะไอติม
อร่อย
ไอสติม <laughs> ไอ
ไอติม
ไอติม ไอติมโบราณใช่ไหมที่
เป็นไอติมรสมะพร้าวกับโรย
โอ้เนาะ อร่อยมาก เอามาทางนี้ลูกมา เพื่อนๆมองไม่เห็น
ยังมีคนอยู่
เออยังมีคนอยู่เลยแต่ไอติมก็ยังอยู่เนาะ ไอติมยังอยู่ข้างบนบ้าน มาไม่ได้กินแค่ได้นะ ทำ ไอ เอฟ อยู่ เกือบสองอาทิตย์แล้ว ไม่ได้กินน้ำตาล ไม่ได้กินแป้ง กินแต่ก็กินปริมาณน้อยลง กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่
แต่เมื่อวานกินไปซะเยอะ
โอ้ยวันนี้น้ำหนักขึ้นเลยอ่ะ น้ำหนักดีดมากเลย เมื่อวานกินไอติมไป
ให้บอกให้บอก
ว่า
บอกว่าหนักเท่าไหร่
เอ้ยไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไว้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกละกัน ตอนนี้อายน้ำหนัก ไม่กล้าบอก อายน้ำหนักตัวเอง พี่ลินขาลูกระวัง ระวังคัตเตอร์นิดนึงนะคะลูก อืม
ยังไม่เข้าใจตรงนี้เลย
อ้าว ต้องให้พี่ลินสอนแล้วล่ะ พี่ลินขาช่วยสอนน้องที จริงๆก่อนก่อนหน้านี้ก่อนก่อน โควิดนะหนูสองคนเรียนคุมองเสริมคุมองอยู่ใช่ไหมคะลูก
ตัวต้ม
ใช่แต่พอโควิดแล้วเราก็ก็หยุดเรียนด้วยเพราะว่าคือการเรียนคุมองอ่ะมามองว่าโอเคมีการบ้านมาทำที่บ้านอ่ะดีแต่ว่าพอเราเอ่อไม่ได้เรียนกับคุณครูพอทำการบ้านเสร็จแล้วส่งอย่างเดียวอ่ะมันมันกลายเป็นว่า เอ่ออะไรนะการขัดเกลาอ่ะแนวทางที่ถูกอ่ะมันก็ไม่
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องใช่
ไม่ใช่คนอื่นพูด
มาเองมาก็สอนลูกไม่ได้อะไรคะลูก
คนอื่นพูดมาหนูสนใจมากกว่า
อ๋อเหรอโอ้ดูดีอ่ะพี่ลินสอนน้องได้ไหมคะลูกคะ
ไหนข้อไหน
ข้อไหนไอตูดหมึก
ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่า
อืมพี่ลินขันวังแก้วโอเค
เอาไปนู่นเลย
ไอ้โคนเนี่ยมันยังมีไอติมอยู่ข้างบนบ้านอีก
ข้างบนบ้าน
แต่ว่าที่ที่มีอยู่จะเป็นรสไอ้นี่นะ ไอติมอะรสอะไรนะพี่ลินอ่ะรวมมิตรใช่ไหม
อือหือ
ลินสอนน้องได้ไหมอะ พี่ลินเดี๋ยวขอรื้อฟื้นก่อน ไม่สาอันนี้คือ ไม่น่ารักอ่ะ
อันนั้นก่อนประมาณวันที่ยี่สิบ เจ็ด
อ่ะอ่ะคือ
วันไหนเนี่ย
มาเปิดหน้ามาพอดีตรงนี้เลย
โอ
อ่ะลอกลอก
อัน้นี้น้ำโมให้ก่อนที่จะวันเกิด
ต้องบอกน้องสอนวิธีน้องเพราะว่าถ้าหนูไปถ้าหนูมาให้น้องลอกเลยน้องจะ
อันนี้หนูทำเองครูไม่ได้สอนทำ
เข้าใจไหมอะ ป้าป้าป้าเอาเหรอหนูทำเองเอาแล้วแล้วคุณครูให้ทำหรือยัง
ครูไม่ได้ให้ทำแต่เรามาทำความเข้าใจเอง
เอาลูกละงั้นก็ต้องให้พี่เรียนอธิบาย น้องยังไม่ได้เรียนมาคุณครูยังไม่ได้สอนพี่ด้วยสา
หนูทำมาถึงบทสี
อันนี้คืออันนี้คืออะไรคะลูกการอะไรคะการบวกอะไร
การบวกลบจำนวนขา
จริงๆแล้วหนูดูไปถึงไอ้เล่มหน้าสีเหลืองแล้วแต่ลืม
อืม
พอจะสอบแล้วก็เลยมานั่งทบทวนใหม่
เอ้า โอ้
<laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วนึงขอดูก่อน ลืม
ลืมแล้วยาย โอ้โอ้ ขอได้ไหมอะสมุดเล่มนั้นอะน่าอยากจัง
อันนี้ก็ขอ อันนี้ก็ขอ
ก็มันน่าอยาก มันจีตมปู
มีสีเขียว
อืม
นี้นะคะสี ม่วงฟ้าฟ้า
อืม
มาดูฉีกให้มามา
อย่าสงสารเดี๋ยวน้องทำ น้องจะโกรธเอ่อปีใหม่ปีนี้ก็เหมือนปีที่แล้วคือเรางดออก กิจกรรม ต่างจังหวัด
ไม่อยากอยากพูดสองสามปีที่แล้วเราไปเที่ยวกัน
เรางดทำกิจกรรม ต่างจังหวัดกันเพราะเหตุว่าตอนนี้ก็ โรคมันก็เริ่มระบาดมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็อยู่บ้านเนาะ
ไม่อยากพูด
อยู่บ้านกันต่อไป โอ้ยพี่ลินเมื่อเมื่อวันที่เท่าไหร่นะยี่สิบ ยี่สิบหกใช่ป่ะเรามีการ swab เนาะ swab อืมแต่ว่าไอตัว swab นั่นคือแม่ก็ swab จมูก
ชู
จู
ครูทำเจ็บปวด
ครูทำเจ็บนิดนึง ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอเปิดเรียนมาที่เท่าไหร่คะเนี่ยปิดเทอมไอ้เปิดไม่ใช่ขอโทษเอ่อเปิด ปีใหม่ปิดปีใหม่นี่กี่วันคะลูกวันที่สามสิบถึงวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่
สามเนอะวันที่วันที่สามเนอะแล้วก็เปิดวันที่สี่โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์
เออ
swab ให้หนูวันที่สาม แล้วส่งให้คุณครูเขาเพื่อความมั่นใจแต่เราไม่ได้ไปไหนหรอกเราอยู่บ้าน เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำอยู่บ้าน
วัน วันที่หนึ่งไปเล่น
ไปเล่นไปไหนอะ ไปไหนดี
ไปเล่น
เอาไปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้แม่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 กะว่าจะไอ้นี่
ก็ไปไปก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกทีแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อน
<laughs> มันถ้าจะไม่ทันนะสิเดี๋ยววันที่หนึ่งเดี๋ยววันที่หนึ่งเรายังไงแม่ต้องขอหนึ่งวันวันที่หนึ่ง
ไปวันที่สามได้ไหม
แล้วไป อ่ะได้ได้ได้สองหรือสามก็ได้
วันที่สองสาม อ่ะมา
แต่วันที่หนึ่งเราจะไปไอ้นี่กันแม่จะไปจะพาหนูไปที่โกดตาตา
โอเค
ไปโกดตาตานิดนึง
อันนี้
อ่ะสอนน้องหน่อย
ไปบ้านช่วยได้ไหม
โอพาชวนต้อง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 โทรไปหายายหนูก่อน
มาทูตอนนี้เลยสิปิดไปก่อนเลย
<laughs> แต่แม่ไม่แน่ใจ
อันนี้คือสูตร เข้าใจไหม
อุ้ยดัง
สูตรกี้รู้ไหมว่าไอ้นี้มายังไง
ก็ต้องเอานี้มา
มันเดินมา ขอโทษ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 ที่แซว sorry
ต้องเอาฝั่งนี้ให้มันมารวมกัน ให้มันได้อย่างนี้
แล้วต้องทำยังไงล่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้คือโลหาร
อันไอ้อันนี้
กระดาษทดต้องการไหม
ไม่ต้องการ
ของพี่ไม่ใช่ยามาเขียน
อ้าวเห็นไหมล่ะแม่บอกเราต้องการกระดาษทด
ของพี่ไม่ใช้แล้วหมูก็เขียนของพี่
อ้าว
นี่ เอาอันเนี้ย มาคูณเอาเอาผลลัพธ์ของไอ้สองอันเนี้ยมาบวกกับอันนี้
อ่า
โอเค
เข้าใจยัง
เข้าใจละ
หนูมึนอยู่แค่ตรงนี้
อ๋อแค่ช่วงบน โอเค ก็วันนี้เราก็มาคุย ให้ฟังถึงกิจกรรมในวันปีใหม่ของเราก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เดี๋ยวยังไงก็ <coughs> ขอโทษค่ะอีกอ่าสามสี่วันนี้เราก็อาจจะมี <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ทะเลติดคอ <coughs> เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราก็อ่าจะมีคลิปลงให้ทุกวันนะคะก็เป็นคลิปอัปเดตว่าวันนี้เราทำอะไรพรุ่งนี้เราทำอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด
ติดตาม
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปของเราเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายกันจุ๊บปุ๊ ปุ๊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 